เชิญครับเต้เต้ไม่ต้องจับเต้
รับหน่อยพี่จารับหน่อย
เต้ไม่ต้องจับครับ
มันเลยกูเลยกูมัน
นี่
ข้างล่างมันมีเป็นตะกร้า
เป็นแฟนที่ดีใช่ไหมล่ะ
คือต้องเดินลงอีกกี่
หรือไม้ไผ่สารเล็กๆอะไรเงี้ยพี่ดูตามร้านก็ได้นะว่าเขาเปิด
พี่อย่าลงเลยรองเท้าพี่แหลมอย่า
ไอหันไปมองหันไปมองเออ
ก็เรากำลังเดทเป็นแฟนอยู่ไงครับคุณครับพี่แหลม
พี่จาพี่จา
พี่จ๋า
ซ้อมๆไปเลยแขนเขินเธอเอาไปแบบ นิดนึงได้นะ
แต่จะหมดละอะไรกิน
เออเรากำลังเดทกันแบบเป็นแฟนอยู่นะ
ได้ เดี๋ยวเราซ้อมแป๊บเดียวบอกให้
เต้ลงไปก็เป็นขยะแล้วอุ้ย จบ
มีอะไรบ้างตรงเนี้ยไม่เห็น
เอโด
มองกล้องเลย bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อยเอ๊
เอาไหมร่มอ่ะ
เขาแต่ใครพี่จานะ นางถอดไว้ตรงนี้ เพราะว่าต้องเหยียบบอก เมื่อกี้นางพูดอยู่ว่า
ขนมเต้น้องน้อย
ลูบหัวลงหน่อยนึงหัวฟูหัวฟู
โยนเชือกให้
โยนเชือกให้ดึงปรับระยะก่อน
ให้พี่ไอดึง
ไม่ได้จริงพี่จิม